สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในวันที่ 30 สิงหาคม 2567 เด้อจ้า มื้อเช้านี้ไปขุดกอยมาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลืมเปิดคลิปจ้ะ ก็เลยมาเปิดคลิปอยู่บ้านจ้า จั่งใดก็ไปรอลุ้นรอชมกัน ไปรับชมกันเลยจ้า อันนี้เป็นลักษณะของใบเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นลักษณะของใบกอยจ้ะ นี่ใบกอยจะเป็นลักษณะแบบนี้ละจ้ะ ใบสามใบแบบนี้ ก้านละสามใบจ้ะพี่น้อง เหง้านี่แบบใหญ่เลยจ้ะ สิขุดเหง้านี่ละจ้ะพี่น้อง หัวใด หัวใด โอ้ ปาดพี่น้อง ปาด หัวนี่จ้ะพี่น้อง หัวเดียวเด้อจ้ะนี่ แบ่งออกมาจากเหง้าใหญ่นี่จ้ะ หนึ่งหัวแล้ว หนึ่งหัวไปแล้ว เอา หัวนี้ เป็นเบียดกันจ้ะพี่น้อง สามหัวแล้ว อันนี้หัวเก่าเพิ่นเด้อจ้ะ สามหัวแล้ว สี่ ห้า สี่หัว ห้าหัว ถ้าว่าจะแบ่งตรง แต่ตัวนี้ก็ยังติดอยู่เนาะ เอ้า เป็นหัวหน่อย อันนี้ก็ฝังไว้หม่องเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ฝังไว้แล้วก็ถมไว้ บักหล้าไปเอากระสอบมาใส่ไป นี่จ้ะพี่น้อง สรุปแล้ว เหง้าเดียวจ้ะ ถ้าได้แบบนี้จักสามเหง้าก็พอเฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าได้เครือใหญ่ๆ แบบนี้ หนึ่ง สอง ที่จริงมีสองหัวเดียวพี่น้อง มันติดกัน สาม สี่ หัวนี้งามแฮงจ้ะ แปด เก้าหัวจ้ะพี่น้อง เหง้าเดียว มีเก้าหัวเลย เก้าหรือว่า 10 อันนี้แยกได้บ่ ถ้าตัวนี้แยกออกก็แสดงว่า 10 หัวพอดีจ้ะ นี่จะเป็นเหมือนมันจะแยกแต่ว่าบ่แยกนะจ๊ะ เหง้าเดียวได้จ้ะพี่น้อง เครือนี้เพิ่นอยู่ในก้อนหินเลยจ้ะพี่น้อง ออกจากข้างป่ายางมาข้างวัดละเด้อจ้ะ มาห้วยข้างวัดจ้ะ อุ้ย หัวงามๆ เลยจ้า ตั้งอยู่ก้อนหินเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ไง่ออกจากก้อนหินจ้ะ สี่หัวจ้ะพี่น้อง ได้ลูกชายใหญ่มาเป็นหมู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ฝนตกรินๆ เลยจ้ะ ปลาเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ปลา กอยแตกเลย สรุปแล้วเหง้านี้ได้ นี่จ้ะพี่น้อง หัวแบบใหญ่เลยจ้ะ กลับบ้านกัน สรุปยอดได้ยอดหมานกอยมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ส่วนมากมีแต่กอยข้าวเจ้า เอ้ย ส่วนมากมีแต่กอยข้าวเหนียวจ้ะ นี่จ้ะ กอยข้าวเหนียวจะเป็นสีนี่ สีเหลืองๆ อันนี้กอยข้าวเจ้าจะเป็นสีขาวจ้ะพี่น้อง พากันหอบมาได้จั่งใดแม่กับลูก <laughs> เอามอเตอร์ไซค์ไปเอาเลยจ้ะนี่ จ้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้สั่นไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้โอขอตัวลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ่ฮู้ว่าสิได้นอนยามใดจ้ะพี่น้อง ก็ต้องมาตัดคลิปแล้วก็ต้องมาเฮ็ดกอยอีกจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า